ผู้นำอังกฤษคนใหม่ที่แสดงท่าทีออกมาแบบนี้ก็คงจะไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์สงครามรัสเซีย-ยูเครนคลี่คลายลงไปได้นะคะขณะที่อังกฤษเองก็กำลังเผชิญปัญหาวิกฤตด้านพลังงานเช่นเดียวกับประเทศยุโรปอื่นๆที่ฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ก็คงจะต้องเตรียมการรับมือกับวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะท่าทีล่าสุดค่ะที่รัสเซียประกาศระงับการส่งก๊าซ จากท่อ Nord Stream หนึ่ง เพื่อส่งไปยังยุโรปนะคะเป็นการแสดงออกของรัสเซียที่ชัดเจนค่ะช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะแสดงว่าทางประธานาธิบดีปูตินก็เตรียมที่จะใช้เรื่องก๊าซเป็นพลังต่อรองหลักสำหรับรัสเซียใช่ไหมคะในการทำสงคราม
ตอนนี้จากสงครามรัสเซีย-ยูเครนกลายเป็นสงครามพลังงานไปแล้วนะครับ ผู้นำยุโรปหลายคนก็บอกว่าฤดูหนาวในปีนี้เป็น hard winter หรือว่าฤดูหนาวที่น่าจะยากลำบากพอสมควรตอนนี้รัฐบาลหลายชาติก็เตรียมความพร้อมรับมือกันแล้ว แต่ว่าภาพที่นำมาให้คุณณัฐาคุณผู้ชมดูวันนี้ก็คือการประท้วงที่แสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลของหลายๆประเทศนะครับคุณผู้ชมครับสมาชิกกลุ่มขวาจัดในหลายประเทศของยุโรปออกมาชุมนุมเรียกร้องให้หยุดสนับสนุนยูเครนและเลิกการใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรัสเซียหลังจากราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้น กลุ่มผู้ประท้วงกว่า เจ็ดหมื่น คนรวมตัวกันในนาม Czech Republic First หรือว่าสาธารณรัฐเช็กต้องมาก่อนนะครับ เป็นการรวมตัวที่จัตุรัสใจกลางกรุงปรากเพื่อประท้วงเรียกร้องให้ผู้นำลาออกจากตำแหน่ง แสดงความรับผิดชอบต่อปัญหาราคาพลังงานพุ่งสูง และเรียกร้องให้ยุติการคว่ำบาตรรัสเซีย การประท้วงในครั้งนี้จัดขึ้นโดยพรรค Freedom and Direct Democracy หรือ เอส พี ดี ซึ่งมีแนวคิดขวาจัดและพรรคคอมมิวนิสต์ครับ ตลอด หก เดือนที่ผ่านมาของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน สาธารณรัฐเช็กได้ส่งมอบความช่วยเหลือทางการทหารและอาวุธต่างๆให้ยูเครนใช้รับมือกับรัสเซียอย่างแข็งขันนะครับ แต่ราคาพลังงานและเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศของยุโรปทำให้เริ่มเกิดกระแสความไม่พอใจ และในที่สุดได้นำไปสู่การประท้วงใหญ่ในบางพื้นที่ครับ โดยวันนี้กลุ่มผู้ประท้วงประมาณ สองพัน คนเดินขบวนไปตามท้องถนนในเมืองโคโลนทางภาคตะวันตกของเยอรมนีเรียกร้องให้รัฐบาลยุติการสนับสนุนยูเครน นอกจากนี้ก็ยังเรียรายเงินบริจาคเพื่อนำไปสนับสนุนกองกำลังกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในภูมิภาคดอนบาสทางภาคตะวันออกของยูเครนด้วยนะครับ โดยการประท้วงครั้งนี้จัดขึ้นโดยกลุ่มคนเชื้อสายรัสเซียที่อาศัยอยู่ในเมืองโคโลน ในขณะที่กลุ่มผู้สนับสนุนยูเครนบางคนก็ออกมายืนถือธงยูเครนและป้ายเรียกร้องให้ยุติสงครามริมสองฝั่งถนนครับ ที่เยอรมนีมีคนเชื้อสายรัสเซียอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า สาม ล้านคนนะครับส่วนใหญ่ก็สามารถติดตามรายงานข่าวต่างประเทศได้จากสถานีโทรทัศน์ทางการรัสเซียได้อย่างเสรีด้วยครับ การประท้วงในครั้งนี้จัดขึ้นหลังจากนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลส์ของเยอรมนีประกาศทุ่มงบกว่า สองล้านสามแสนล้านบาทช่วยเหลือประชาชนจากวิกฤตพลังงานที่กำลังเกิดขึ้นนะครับโดยผู้นำเยอรมนีระบุว่าเราจะผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้และรัสเซียไม่ใช่หุ้นส่วนทางพลังงานที่พึ่งพาได้อีกต่อไปเพราะว่ามีการละเมิดสัญญาจ่ายพลังงานมาพักใหญ่ครับ การประกาศทุ่มเงิน หกหมื่นห้าพัน ล้านยูโรหรือว่า สองล้าน สามแสนล้านบาทในครั้งนี้ถือว่าเป็น
Wir kommen, was die Versorgungslage betrifft,
มาตรการ ระลอกที่สามและเป็นงบ
allem, was wir heute erlassen können, durch den Winter.
ก้อนใหญ่ที่สุดนะครับเยอรมนีทุ่มงบรับมือวิกฤตพลังงานไปแล้ว เก้าหมื่นห้าพัน ล้านยูโรหรือประมาณหนึ่งในสามของงบรับมือวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงโควิด สิบเก้า โดยมาตรการรอบใหม่ก็ได้รับความเห็นชอบจากพรรคร่วมรัฐบาลเยอรมนีสามพรรคเพื่อปกป้องผู้บริโภคและผู้ประกอบการต่างๆจากปัญหาเงินเฟ้อ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอัตราเงินเฟ้อของเยอรมนีเพิ่มแตะร้อยละ เจ็ดจุดเก้า หลังจากปัญหาเงินเฟ้อทุเลาลงบ้างในช่วงสองเดือนก่อนจากมาตรการของภาครัฐครับ มาตรการชุดใหม่ก็จะนำเงินไปใช้ขยายระยะเวลาการลดราคาค่าใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะของประชาชนให้เงินช่วยเหลือแก่ประชาชนวัยเกษียณที่เป็นกลุ่มเปราะบางช่วยกลุ่มนักเรียนนักศึกษาลดหย่อนภาษีให้บริษัทที่ประกอบธุรกิจที่ต้องพึ่งพิงพลังงานปริมาณมากและอ่อนไหวต่อการแปรผันของราคาจำนวนมากกว่า เก้าพัน บริษัทนะครับ ท่าทีของผู้นำเยอรมนีมีขึ้นหลังจากแก๊สพรอมบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของทางการรัสเซียระบุว่าจะไม่เริ่มการจ่ายก๊าซไปสู่ยุโรปตามกำหนดเดิมในวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากระงับการส่งก๊าซโดยให้เหตุผลว่าเป็นการปิดเพื่อซ่อมบำรุงระบบนานสามวันเนื่องจากพบน้ำมันรั่วที่ส่วนกังหันของท่อส่งก๊าซ Nord Stream หนึ่ง และต้องระงับการส่งก๊าซต่อไปอย่างไม่มีกำหนดเพื่อแก้ปัญหาที่พบทำให้ไม่สามารถเดินเครื่องอย่างปลอดภัยได้ ขณะที่ผู้นำยูเครนก็ใช้โอกาสนี้ครับระบุว่ารัสเซียกำลังนำพลังงานมาเป็นอาวุธในการกดดันยุโรป
Цими днями Росія намагається ще більше посилити енергетичний тиск на Європу. Повністю зупинилась прокачка газу по Північному потоку. Для чого вони це роблять? Росія хоче зруйнувати нормальне життя кожного європейця в усіх країнах нашого континенту, хоче послабити і залякати всю Європу, кожну державу.
คุณผู้ชมครับท่อ Nord Stream หนึ่ง ก็คือท่อสีเขียวๆที่ลากผ่านจากรัสเซียมาที่ตอนเหนือของเยอรมนีนะครับท่อนี้มีความยาว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรมีศักยภาพในการส่งก๊าซไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีแน่นอนว่าการระงับการส่งก๊าซผ่านท่อขนาดใหญ่ที่สุดเพียงแห่งเดียวที่เชื่อมรัสเซียกับยุโรปจึงส่งแรงกระเพื่อมต่อหลายประเทศไม่น้อยครับ แก๊สพรอมเริ่มตัดการส่งก๊าซตามแนวท่อส่งก๊าซ Nord Stream หนึ่ง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับอ้างว่าชิ้นส่วนกังหันที่ส่งไปซ่อมที่แคนาดาส่งกลับมาล่าช้าจากมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ และการนำเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆมาใช้แก้ปัญหาก็ทำได้ยากแต่ Siemens Energy บริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนกังหันและดูแลการทำงานของชิ้นส่วนนี้ออกมาโต้กลับครับบอกว่าปัญหาที่ Gazprom พบมักไม่กระทบต่อการทำงานของกังหันและสามารถอุดรอยรั่วได้ทันทีที่หน้างาน ขณะที่ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการส่งพลังงานผ่านท่อส่งก๊าซ Nord Stream หนึ่ง เพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้นนะครับแม้ว่าทางการรัสเซียจะยืนยันว่าไม่ได้ใช้ประเด็นด้านพลังงานตอบโต้การคว่ำบาตรจากชาติยุโรปแต่อย่างใด นายกรัฐมนตรีเยอรมนีก็แสดงความมั่นใจว่าประเทศมีพลังงานสำรองเพียงพอเพราะปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเยอรมนีมีก๊าซสำรองถึงร้อยละแปดสิบห้าของคลังแล้วเร็วกว่าที่ตั้งเป้าไว้หนึ่งเดือนจากการช่วยกันตัดลดการบริโภคพลังงานของภาคส่วนต่างๆด้วยครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับถ้าไปถามฝั่งรัสเซียวันนี้ทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียก็มีปฏิกิริยาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับออกมาบอกว่าจริงๆปัญหาที่ยุโรปเผชิญอยู่ตอนนี้เป็นเพราะว่ายุโรปเนี่ยทำตัวเองครับ
แล้วสถานการณ์สู้รบในยูเครนเป็นอย่างไรบ้างคะคุณพงศทัศน์หลังจากที่ยูเครนเองก็เตรียมที่จะเปิดปฏิบัติการโจมตีตอบโต้กลับด้วยนะคะ
จุดที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดในเวลานี้ก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียทางตอนใต้ของยูเครนนะครับคุณณัฐฐาหลังจากก่อนหน้านี้คณะผู้เชี่ยวชาญจาก ไอ เอ อี เอ เดินทางลงพื้นที่ไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ความขัดแย้งหรือว่าความรุนแรงต่างๆมันยังไม่จบครับมันยังมีเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสงครามพลังงานระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกทวีความรุนแรงมากขึ้นในขณะที่ความกังวลเกี่ยวกับอุบัติภัยทางนิวเคลียร์ก็ยังวางใจไม่ได้ครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาราฟาเอล กรอสซี่ผู้อำนวยการใหญ่ของ
We've just landed, actually, I don't know, three or four minutes ago,
ไอเอ อี เอ หรือว่าทบวงการพลังงาน ปรมาณูระหว่างประเทศ
after what has been uh, a very
ออกแถลงการณ์นะ ครับ บอกว่าโรงไฟฟ้า นิวเคลียร์ซาปอริเซียทางตอนใต้ของยูเครนต้องพึ่งพาระบบไฟฟ้าสำรองที่เชื่อมต่อกับโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อผลิตไฟฟ้าจ่ายให้โครงข่ายของยูเครนรวมทั้งจ่ายให้ระบบหล่อเย็นภายในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วยหลังจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียสูญเสียการเชื่อมต่อกับสายไฟฟ้าหลักที่เหลืออยู่เพียงเส้นเดียวเนื่องจากสายไฟฟ้าอีกสามเส้นได้รับความเสียหายไปแล้วจากการต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
important uh, week.
ทางบริษัท เอเนโฮอะตอม รัฐวิสาหกิจผู้ดำเนินงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครนก็ออกมาชี้แจงครับบอกว่าขณะนี้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพียงเครื่องเดียวจากทั้งหมด หก เครื่องภายในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย ตอนนี้ยังทำงานได้ตามปกตินะครับหลังจากเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาการโจมตีอย่างต่อเนื่องของกองทัพรัสเซียส่งผลให้บริษัทต้องปิดเครื่องปฏิกรณ์หมายเลขห้าตามมาตรการฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยครับ โรงไฟฟ้าแห่งนี้ผลิตกระแสไฟฟ้าถึงร้อยละยี่สิบของกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งยูเครนนะครับและเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์หกเครื่องในโรงไฟฟ้ามีกำลังการผลิตไฟฟ้าเครื่องละ หนึ่งพัน เมกะวัตต์เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะครับคุณณัฐาก่อนหน้านี้ผู้นำตุรกีประธานาธิบดีเรเซป ไทยิป เออร์ดวนก็เสนอตัวบอกว่าจะขอเข้ามาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้มีเสียงตอบรับจากทางรัสเซียแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลด้วยนะครับว่าผู้นำตุรกีได้พูดเรื่องนี้กับผู้นำยูเครนด้วยหรือไม่ครับ
ดูแล้วสงครามยืดเยื้อออกไปหลายมิตินะคะและเห็นได้ชัดว่าเป็นสงครามในเชิงพลังงานอย่างหนักมากขึ้นในสงครามรัสเซีย-ยูเครนนะคะ
ตอนนี้มีหลายเรื่องที่ต้องกังวลทั้งเรื่องของพลังงานค่าพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นในหลายประเทศแล้วก็เรื่องของอุบัติภัยทางนิวเคลียร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ